ประเทศไทยไม่ได้มีเพียงวัดสวยๆ และทะเลงามๆ แต่ยังมีสถานที่ลึกลับที่ผู้คนต่างเล่าขานถึงความเฮี้ยน วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จัก ห้า สถานที่สุดเฮี้ยนในไทย ที่คุณอาจไม่กล้าไปคนเดียว หนึ่ง โรงพยาบาลร้าง กรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลเก่าในย่านบางกะปิ ถูกปิดไปนานหลายสิบปี เล่ากันว่าในยามค่ำคืนมักมีเสียงลากเก้าอี้ เสียงคนร้องครวญครางทั้งที่ไม่มีใครอยู่ ทีมงานที่เคยเข้าไปสำรวจ บอกว่ามีเงาดำๆเดินผ่านไปมาอยู่ตลอด สอง โรงแรมร้าง เขตบางนา ที่นี่เคยเป็นโรงแรมหรู แต่ถูกทิ้งร้างตั้งแต่วิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ แขกที่เคยท้าพิสูจน์เล่าว่าได้ยินเสียงโทรศัพท์ดัง ทั้งที่ไม่มีสัญญาณไฟ และบางคนพบหญิงสาวชุดแดงยืนอยู่หน้าลิฟต์ ก่อนจะหายวับไปต่อหน้า สาม คุกบางขวางเก่า จังหวัดนนทบุรี สถานที่แห่งนี้เคยคุมขังนักโทษประหารมากที่สุด ผู้คุมบางคนบอกว่า หลังเวลาปิดไฟจะได้ยินเสียงร้องโหยหวน เหมือนมีคนถูกทรมาน แม้ปัจจุบันบางส่วนถูกปิดไปแล้ว แต่เรื่องเล่าขนหัวลุกยังคงอยู่ไม่จางหาย สี่ อุโมงค์ร้างแม่โม่ จังหวัดลำปาง อุโมงค์ที่เคยใช้ขนส่งถ่านหิน คนท้องถิ่นเล่าว่า ใครที่ขับรถผ่านในเวลากลางคืน มักได้ยินเสียงคนตะโกนเรียก หรือเห็นเงาสะท้อนในกระจกหลัง ทั้งที่ไม่มีใครตามมา หลายคนจึงเลี่ยงที่จะขับผ่านที่นี่ในยามค่ำคืน ห้า สะพานร้าง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สะพานแห่งนี้มีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง โดยเฉพาะในยามค่ำคืน คนในพื้นที่เชื่อว่า เพราะมีวิญญาณที่ยังไม่ไปผุดไปเกิด คอยดึงดูดให้เกิดเหตุร้าย บางคนเล่าว่าเห็นผู้หญิงโบกรถ แต่พอหันกลับมา เธอกลับหายไปแล้วต่อหน้า นี่คือ ห้า สถานที่สุดเฮี้ยนในไทย ที่แค่ฟังก็ขนลุกแล้ว แล้วคุณล่ะ เคยมีประสบการณ์เจอเรื่องลี้ลับแบบนี้บ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยสิ